เอาละครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่ในเกม Roblox ครับใน map All Star นะครับผมก็หลังจากที่เรารีวิวเอเลนนะครับผมแล้วก็ยูมีไปนะครับคราวนี้ก็เราจะเอาตัวของเอเลนเยเกอร์นะครับที่ เมื่อปีเมื่อประมาณปีสองปีที่แล้วนะครับผมมารีวิวด้วยนะครับก็คือเอเลน Final แล้วก็ตัวของซีเยเกอร์นะครับผมที่ตอนแรกมันคือซีกนะครับหลังๆคือมันกลายเป็นคนแบบมีนงมีหนวดไปแล้วนะครับโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวผมจะไปเล่นในตัวของ Infinite นะครับดูซิว่าสองตัวนี้อันไหนมันจะ combo กันได้นะครับผมทุกคนนะฮะก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีกันด้วยนะครับวิดีโอนี้นะครับทำเพื่อความสนุกเฉยๆนะครับเราจะไปเล่นใน Infinite นะครับไม่ได้หวังไต่สูงหรืออะไรนะครับผมอยากแค่รู้ว่าอ่ามันจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับผมแล้วก็ความคิดเห็นระหว่างตัวของเจ็ดดาวแล้วก็ตัวของห้าดาวนะครับมันเป็นยังไงนะฮะคราวนี้ก็เดี๋ยวเราจะเราจะเล่นอะไรดีนะ ผมต้องเล่น map ที่มันกว้างๆหน่อยเอานี้แล้วกัน อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับอย่างแรกเลยครับมาถึงเนี่ยผมจะทำการขออนุญาตนะครับฟาร์มเงินก่อนนะฮะฟาร์มเงินก่อนอันนี้มันด่านอะไรวะทุกคนโอเคเดี๋ยวขออนุญาตนะครับวางเงินอะไรฟาร์มเงินให้พร้อมก่อนเดี๋ยวมาเจอกันครับ โอเคครับหลังจากที่ผ่านไปแล้วประมาณสี่สิบสอง wave นะครับคราวนี้เราจะมาเริ่มวางตัวละครกันดีกว่าเริ่มกันที่เอเลนเลยดีกว่านะครับเราจะวางเอเลนเยเกอร์ตรงไหนดีผมคิดว่าน่าจะด้านหน้าตรงนี้นะครับผมอ่ะวางไปเลยเดี๋ยวเราจะวางไล่ไปเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอายูมีมามาเต้นอยู่ข้างหน้าก็ได้ <laughs> ยูมีนี่วางได้ตัวเดียวนะโอเคเราก็จะวางแค่ตัวเดียวนะครับ อ่ะเราก็จะมาอัพเอเลน อัพตันเลยนะครับเอเลนเนี่ยโอเคอัพตันไปเลยอ่ะเราก็สามารถกดได้แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่กดนะผมไม่รู้ว่ามันจะไปได้ไกลขนาดไหนแต่ว่าเรามารอดูกันเอ้ยไม่ใช่เอเลนนี้เอเลนร่างนี้โอเคร่างนี้นะครับวางไปเลยครับสี่ตัวตรงนี้ผมไม่มั่นใจนะครับว่าเราสามารถเอาเอเลนไม่น่าได้หรอกคือมันมันเขียนว่าต้องการ founder เนาะผมไม่สามารถผมกำลังคิดว่าเนี่ยถ้าผมเอาตัวของเจ็ดดาวเนี่ยผสมกับซีกได้ไหมสุขุมมันไม่น่าได้นะก็ cooldown ค่อนข้างนานนะสำหรับตัวเอเลนนะครับตอนนี้ผมว่าถ้าผมอัพยูมีเนี่ยมันต้องใช้ เงินเท่าไหร่ ผมมันต้องใช้เยอะมากแน่ๆแต่ว่าผมก็อยากจะอัพมันว่ะแต่ก็อยากจะอัพอันนี้เหมือนกันอะคือถ้าผมอัพน้องไป ตันนี่ผมว่าน่าจะใช้เงินเยอะมากแน่ๆแบบเอาว่าเรามาวางตัวเอเลนกันบ้างดีกว่าเอเลนอันเก่าอะนะเอาตรงไหนดีเอเลนอันเก่า เอเลนเอเลนอันเก่าเดี๋ยวผมขอดูวงก่อน วงนี้มันประมาณตรงนี้นะประมาณตรงนี้อ่ะเราก็วางตรงนี้แล้วกัน เอเลนอันเก่านะครับผม พลังของเอเลนเมื่อปีอะไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วมันออกมาเมื่อปีอะไรแต่ว่า ตัวซีกด้วยอ่าซีก ซีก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 วางหลังก็ได้ ซีกสายฟ้านะครับส่วนมากนะครับไอ ไอตัวซีกกับเอเลนล่างเนี้ยนะครับร่างห้าดาวกับร่างอ่าหกดาวเนี่ยนะครับส่วนมากเขาเอาไปเล่นใน raid กันนะ ไปเหยียบ raid เลยผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้กันก็เรียกได้ว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะอัพอะนะครับวงก็ยังดีอยู่นะ ส่วนตัวซีกเนี่ยนะครับ เป็นห้าดาวนะผมว่ามันอัพไม่เยอะโอเคอัพไม่เยอะแล้วก็จะมี scream นะครับผมอ่ะลองลอง scream ดิ เบอร์ออกมาแล้ว เรียกก็จะ summon เนาะซึ่งเลือดก็ประมาณ แปดหมื่น นะครับหนึ่งตัวของเอเลนเนี่ยอันเนี้ยนะมันใช้อยู่ประมาณสองล้านนะครับเออแต่ว่านี่เดี๋ยวอัพอันนี้ก่อน อ่ะเอเลนอันนี้เสร็จละเอเลนอันเนี้ยนะครับผมก็อย่างที่บอกครับว่ามันมันมันเอาไว้เล่นใน raid เนาะเออเพราะว่าตัวด้วยความที่มันจะอัพเนี่ยถึงขั้นที่สามารถเรียกได้เนี่ยประมาณใช้เงินอยู่ที่เนี่ยครับ สามหมื่นสองพัน นะครับผมวางซีก็คือกดได้เลยนะครับอย่างเช่นผมกดนะครับเดี๋ยวให้ดูนะผมเอาไอ้นี่มาด้วยผมกดนะครับ เห็นปะ ไปยังมาแล้วก็จะเดิน นี่ ผมว่าแอนิเมชันมันค่อนข้างแจ่มกว่า อันเก่านะเออไออันใหม่นะ นี่ครับก็จะมีไททัน โอ้โหเดินแบบนี้ นะครับเปิด damage ไว้ด้วย มันก็จะเหยียบ ผมผมอ๋อมันปรับคูณไม่ได้เนาะโอเค ถ้าถ้าเกิดอันนี้มันถ้าเรากด skill มันคูณไม่ได้นะครับซึ่งตัว cooldown เนี่ยถามว่าเร็วไหม อันนี้ผมกดไปแล้วมัน cooldown มันมาหรือยัง อ๋อมันยังกดอยู่อ๋อถ้ามันกดอยู่มันยังไม่ cooldown ใช่ไหมก็เรียกได้ว่าค่อนข้างใช้เวลาอยู่นะอันนี้แปลงเป็นเอเลนมากระทืบ อันนี้เซ็นเซอร์หน่อยนะใส่กางเกงหน่อย โอเคเดี๋ยว skill มันจะหมดแล้วก็ถือว่าเหยียบไปนะครับ นี่ฮะเหยียบไปเลย ตอนนี้เลือดมันเท่าไหร่เองอะ มันล้านเองเนาะเออประมาณล้านเองโอเคอะ หมดไปละ อันนี้เราก็ปรับคูณได้ละโอเคแต่ว่าเรายังไม่ปรับเดี๋ยวผมจะขอลองเอเลนอีกรอบหนึ่งอันนี้ผมว่าน่าจะ global หรือเปล่าเดี๋ยวรอดูกัน อันนี้ สุดท้ายเดี๋ยวรอมันอัพ ตอนนี้ สี่ บี ละอ่า สิบสี่ บี ละ โป๊ะกดได้ไหม อ่าไม่ global cooldown ครับแปลว่าถ้าผมกดหนึ่งตัวปุ๊บก็สามารถได้อีกก็ถือว่าดีไปนะฮะเราไม่ต้องอัพสุดก็ได้นะครับ เราอัพนิดเดียวแล้วเราก็กดต่อได้เลยประมาณนี้ครับมีซีกที่สามารถไอ้นี่ได้ด้วยผมว่ามันก็เหมาะกับ raid อะผมพูดจริงๆนะเออเหมาะเหมาะกับ raid มากๆคราวนี้ครับเล่นของใหญ่กันบ้างดีกว่าเดี๋ยวเราจะมารอกดเอเลนนะครับตอนที่มันจะหลุดนะครับก็ต้องใช้เวลาหน่อยอันนี้ก็ต้อง เลิกกดไออันนี้นะไม่งั้นมันจะกดคูณไม่ได้มันจะช้านะครับ เดี๋ยวรอดูกันสำหรับเอเลนของเรา ว่าเป็นยังไงนะ มีผมมีความรู้สึกว่าไอ้พวกนี้มันเริ่มอึดแล้วนะ ผมว่าผมมาอัพยูมีแล้วใช้ skill หน่อยดีกว่าอ่ายูมีอ่าวันนี้อ่าออกมาเลย ออกมาเลย ผมจะกดทั้งหมดเลยครับ ออกมา นี่โหผมเพิ่มเลือดด้วยนะสิบสี่ล้าน มาแล้ว ไอ้พวกอันนี้ วิ่งมาชนวิ่งมาชนอ่ะผมก็อัพยูมีต่อ โอเคแล้วก็กดนี่มาแล้ว บินบินบิน โอ้ค่อนข้างเสียงดังเลยเนาะ <laughs> ผมก็ต้องมาโฟกัสอัพตัวนี้ตัวเดียวนะทุกคนก็นี่ครับ damage อยู่ที่สี่สิบกว่าล้านเลยนะครับ เอเลนก็ตีรัวๆเลย อันนี้ผมไม่ไม่น่าไม่น่าจะได้อัพแล้วไม่น่าจะได้ อัพแล้วไปอัพยูมีดีกว่า นี่ครับอีกสามสิบโอ้โหมันแพงมากเลยอะ สามสิบสองล้านนะครับ อัพเลยครับ ปุ้มมา แอนนี่ นี่ครับอันนี้คือ ถ้าแอนนี่มาชนนะผมคิดว่ามันน่าจะ freeze อ๋อมัน freeze เลยนี่ว่าว้าว อ๋อมันกดแล้ว freeze เลยโอเคโอ้นี่ก็เป็นน้ำแข็งไปเลยนะยูมีตัวนี้ โอ้ใช้เงินอีกประมาณสี่ล้านนี่ตัวฟรีนะครับทุกคนอันเนี้ยใครเวลหนึ่งใคร tier หนึ่งร้อยปุ๊บคุณได้ฟรีเลยนะ โคตรเก่ง โอเคผมว่าตอนนี้มันเริ่มจะ ใกล้หลุดแล้วผมปรับเป็น off ดีกว่า ปรับเป็น off ตอนนี้มันเลือดเท่าไหร่อ่ะ เลือดมันน่าจะเยอะอยู่ครับทุกคน เอาละเอาละ คือเวลาผมกด freeze ใช่ป่ะตรงนี้มัน freeze เลยนะมันไม่ได้ freeze แค่ตรงนี้นะ ว้าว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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหอันนี้คือการบ้านแบบของจริงครับแบบแดกเลยฮะ เอามาใหม่ครับ อันไหนมาได้ออกมาเลย โอเคหมดแล้วใช่ไหมโอเค โอเคผมอัพเลยนะครับโป๊ะ ออกมา ขอนสงคราม แล้วก็เดี๋ยวอีกห้าล้านครับเราต้องมาปั้นอีกโอ้โหอัพอีกกี่ขั้นวะเนี่ยอัพอีกสองขั้นนะครับค่อนข้างแพงเลยทีเดียว ผมกลัวมันจะไม่ทันมากๆเลยอะตอนแรกผมน่าจะเอา time stop เก็บไว้ที่ผมนะแต่ว่าต้องรอเวลาว่ะตอนนี้ โอ้ทีมันก็โอ้โห cooldown เร็วมากเลยอะ แต่เลือดมันน้อยเว้ย อันนี้คือมันแค่ตัวบินใช่ไหม ผมว่ามันน่าจะแค่ตัวบินนะไอ้ตัวเนี้ยโอเคโอ้ไททันเกาะผมรับแบบรัวๆ โอเคโอเค โอเคอันนี้ผมยังไม่ถึงครึ่งเลยว่ะ ผมจะร้อย wave แล้วตอนนี้ผมไม่รู้นะว่าทางไอเนี้ยมันไปกี่ wave กันนะครับทุกคนตอนนี้ปัจจุบันผมไม่รู้ไม่กี่ wave กันโอเคผมเอาล่ามเบงล่ามเบงมาเลยไหมยังดีกว่า กดได้แล้วเนี่ย ตอนนี้หกดาวของผมนะผมตัดสินแล้วว่าอย่างที่บอกว่ามันเอาไว้ลง raid นะส่วนมากนะครับทุกคนมันมันลง raid อันเนี้ยเรา fix ที่นี่ดีกว่าอันนี้มันคือ infinite แบบแท้จริงครับทุกคน ผมว่าผมต้องกดลัมเบ้งแล้วแหละ เหมือนผมผมต้องกดเลยวะทุกคน เอาผมกดเลยดีกว่าไหม มาถึงตรงนี้ผมกดเลยดีกว่ามาเดี๋ยวมันจะหลุดมาละ ไปเลย ฉันน่ะต้องสู้ มาแล้ว ปืมปืมปืม ไม่ โหได้อะไรเต็มไปหมดเลยกดไม่ทันครับทุกคนขออภัยด้วยโคตรไม่โปรเลยก็เราก็กดไปแล้วนะครับจริงๆก็น่าจะเหยียบแหละแต่ว่ามันไม่มีแอนิเมชันขึ้นไม่ไม่มีไอตัวพวกนั้นขึ้นนะครับผมก็ไม่รู้มันทำไมเหมือนกันนะครับตอนแรกที่กดเอเลนห้าดาวเออหกดาวมันก็ขึ้นนะครับก็เป็นว่าถือว่าสนุกสนุกกันไปนะครับตัวนี้นะครับเอามาเล่นขำๆเฉยๆนะครับลองเอามาลองเล่นดูนะครับสำหรับเอเลนเจ็ดดาวกับยูมิเจ็ดดาวเอเลนหกดาวแล้วก็ซีห้าดาวนะครับก็สามารถเอาไปเล่นกันได้นะครับสองตัวนี้นะครับแน่นอนว่าเป็น infinite นะครับผมตัวยูมิเนี่ยก็จะเน้นไปทาง อืม summon นะเออเน้นทำ summon ส่วนเอเลนเนี่ยมันจะเน้นแบบต่อสู้ช่วงช่วงแรกนะครับผมแบบวางได้นะเออก็ก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งดีเหมือนกันตัวเอเลนหกดาวนะครับก็อย่างที่บอกครับว่ามันเป็นตัวใน late นะครับลง late เหยียบนะครับผมซึ่งปัจจุบันผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวที่ทำ damage เนี่ยมันเพียงพอหรือเปล่าสำหรับ late ช่วงปัจจุบันนะใครที่ใช้เอเลนอยู่กับซิกอยู่ก็คอมเมนต์กันทีนะว่าสนุกไหมนะเอาไปเล่นได้อยู่หรือเปล่านะครับผมหรือว่าใช้ตัวอื่นดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับคอนเทนต์นี้มีคอนเทนต์เล่นขำๆครับผมในวิดีโอถัดไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคน